ซ้ายมานะขึ้นเนินซ้ายไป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 
เย็นๆนะ
ไม่ต้องขึ้นสุดระวังไม่ต้องขึ้นสุดจะขึ้นสุดทำไมล่ะ
ขึ้นสุดแล้วลงมาหน้าทิพย์นะ
มันล้ม
ไม้หนึ่ง
มา
ไม้หนึ่งไม้หนึ่ง
ไม้ไม้นำหน่อยไม้นำ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกคน
ไม้นำหน่อยเราดึงโซนไว้เห็นเห็นแนวรถเราไหม
อยากถอนมึงก็ลงมา
ไม้มานี่ไม้มานี่ไม้มานี่
พี่แบงค์ไปแล้ว
ไม้มานี่
มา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 เดินมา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 
ลงไฟฟ้า
ลงไป ทางเข้าเมืองลงไฟฟ้า ทางเข้าเมืองทางเข้าเมือง ทางเข้าเมืองไฟฟ้าทางเข้าเมืองทางเข้าเมืองทางเข้าเมือง ไม่หรอก ปัญหาคือเราแยกกันอยู่เนี่ย
ใช่จะรวมไหน
นู่นไงไงโดนเพื่อนโดนตามอยู่เพิ่งว่าไปไหม
ไม่เห็นเราจริงวะ
ใช่ป่ะมันคือทางสยามป่ะโดนไล่อยู่ทางสยาม อยู่บนไฮเวย์เข้าเมือง
รวมไหน
เขาบอกอยู่ไฮเวย์ในเมือง
ไม่
รางน้ำ
จะไปรางน้ำใช่ไหม
ขายกวางขายกวางอะไรวะเนี่ย โอเค
Regroup regroup
รวมทางเข้าเมือง
ถอยกลับมาถอยกลับมาบัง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 
เสีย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 พังพัง
เพื่อนพังแล้วเพื่อนรถพังแล้ว
รวมก่อนรวมก่อน
โซนโซนโซน
ถอยถอยรีรี
รวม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 
มาโซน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 มา
พี่เขาจะล่อเรานะครับ พี่คือเขาจะล่อเรานะครับเขาจะล่อเรานะครับ
ผมซ่อมนะผมซ่อม
ซ่อมซ่อมเลยทั้งนั้นซ่อม
จะซ่อมหมดนะ
เฮ้ยไปดูข้างหน้าหน่อยดินะข้างหน้าโดนนั่นน่ะ
พี่เขาจะล่อเราครับ ฟังหน่อยครับเขาเขาจะล่อเรา
เดี๋ยวพังยังไงก็พังของพี่ช้าง
เขาจะล่อเราไปนะครับ
พิมพ์ในดักแชทบอกให้เพื่อนถอยมา
ไม่ไม่ซ่อมซ่อมอยู่
รู้แล้วรู้แล้ว
จะซ่อมกี่คนเนี่ยพี่จะซ่อมด้วย
พี่ช้าซ่อมไหมครับ
รถรถพัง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 
ใครยังไม่มาเปล่าพี่ช้าซ่อมเลย
ซ่อมกันเสร็จยังจะได้ซ่อมต่อ
พี่ซ่อมนะพี่ซ่อมพี่ซ่อมอยู่
ขาดใครอะขาดคันไหนไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อย่าซ่อมหมดนะอย่าซ่อมหมดนะซ่อมทีละคันนะ
เร็ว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 เลย
ซ่อมเลยซ่อมได้เลย ไวเลยครับไวเลยครับผมดูให้ครับ
เรเบลเปล่าวะ
ไม่ต้องซ่อมแล้วนะ ไม่ต้องซ่อมแล้วนะ
มันอยู่โรงไฟฟ้าอยู่โรงไฟฟ้า
เรา
เขาบอกจะล่อเราไปปะปาอะไรเนี่ยพี่ปะปาคืออะไร
ทำไมขึ้นไม่ได้วะ
ก็คือ
น่าจะลงไฟฟ้า
นั่นแหละเขาบอกเขาจะล่อเราไปนั่นนะ
ใช่เหมือนบอกว่ามันทักดักแชทดักแชทไปหาเพื่อนมันพูดอยู่
เดาว่าตรงไหน
ไอ้ที่เราไฟวันก่อนหรือเปล่า
ห้าพี
ครับ
ครับ
มากี่คนครับวันนี้
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ โอเคครับ
ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเกินไหม
เอ่อพอพอกันครับบอกแค่นี้
โอเค
โอเคครับ
พี่ถุยขึ้น
สิบสี่
จะเล่นนอกเมืองวะ
ไปดิไปดิก็ไปเลย
ไปดิไปดิ
ตามเลยน้ำ
ตาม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 
ไปไปไป
เอามาออกนั่นเอง
เขาอยู่นะเขาอยู่นะ
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
นี่แหละเขาล่อไปเล่นโรงไฟฟ้าแหละ
อยากจะเล่นเนินอะเลย
เอาเราเนิน
มาละ
เราก็จอดกลางถนน
เราก็จอดกลางถนนดิเราไม่ต้องตามไปถอยหลังไปถอยหลังไป มามาถอยหลังมา เยอะนะ
แล้วเราก็ขับเข้า
ถอยไปตั้งหลักกับเพื่อนก่อน พี่แบงค์ถอยไปตั้งหลักกับเพื่อนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนหลุดนะเพื่อน
เดี๋ยวครับ
เพื่อนตัวหลุดเพื่อนตัวหลุด
ยังบอกไก่พังอีกหลายอยู่
รวมเลยรวมเลยถอยไปรวมถอยไปรวม
ดันดันให้พังนี่น่าจะพังแล้วคันเนี้ยเออ
เฮ้ยเอาดีเอาดีมันหลุดเนี่ย
ว้าฮ่ากระจอกสาย
ไม่ต้องไม่ต้องให้มันพลิกไม่ต้องชนแล้วไม่ต้องชนแล้ว
เฮ้ยอย่าชนกันเอง
ด้านมา เขารวมแล้วนะเขารวมแล้วเขารวมแล้วเขารวมแล้ว
รวมรวมไว้รวมไว้
รวมเลยรวมเลย
ทีมรัดทีมรัดตัวหลุดทีมรัด
รถหลังอะ
ไปไปไป
เขาไปแล้ว
กลับมากลับมาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เขาเล่นเนินนะซ้ายได้ไหมมีมีใครพังมีใครพังไหมไม่พังมาซ้าย
ไม่พังไม่พัง
ไม่พัง เล่งนำเลย
ค่อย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 ๆดู ค่อยๆใจเย็นใจเย็น
เรารวม
เขาเขาลงนะเขาลงถอยถอยขึ้นเนินไปถอยถอยขึ้นเนินไป
ต้อง
ถอย
อ้อมหลังเขา
ไปไป
ไปอ้อมหลังไปอ้อมหลัง
หลังสูงเลย
สภาออกครับสภา
มามา มามารวมตรงนี้มารวมตรงนี้
จะลงหรือยังหรือยังไง
เฮ้ย
ชนรถมันออกไปดิ
ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง
บัมรถมันออกบัมรถมันออกไว้
วนขึ้นเนินวนขึ้นเนิน
ที่เดิมที่เดิมที่
วนไปวนไปห้าทีวนมา
ถนนเลยถนนเลยถนน
ถนนถนน
ถนนก็ได้นะถนนก็ได้มา
ถนนถนนถนน
จอดเลยครับ
พี่แบงค์ขึ้นไปตรงเขาหน่อย
จอดเลยจอดเลย
เราครบไหมเราครบยัง
ครบไหมเนี่ย
ล็อกรถด้วยล็อกรถ
ล็อกรถล็อกรถมาแล้วนะเขาอ้อมซ้ายมานะขึ้นเนินซ้ายไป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 
เย็นๆนะ
ไม่ต้องขึ้นสุดระวังไม่ต้องขึ้นสุดจะขึ้นสุดทำไมล่ะ
ขึ้นสุดแล้วลงมาหน้า
ขึ้นสุดเดี๋ยวมันมันล้ม
ไม้หนึ่ง
มา
ไอหนึ่งไม้หนึ่ง
ไม้ไม้นำหน่อยไม้นำ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกคน
ไม้นำหน่อย เราดึงโซนไว้เห็นเห็นแนวรถเราไหม
อยากถอนมึงก็ลงมา
ไม้มานี่ไม้มานี่ไม้มานี่
พี่แบงค์ไปแล้ว
ไม้มานี่
มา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 เดินมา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 
ฮาคุมิ
เปิดตีตีตีเลยตี
ลงไปเลยไปเลย
ตีตีตีเอาแค่โซนเรานะเอาแค่โซน
เอาเลยเล่นในส้นเล่นในบ้านเฮาเล่นในบ้านเฮา
กรุ๊ปหน่อยกรุ๊ปหน่อยแยกแล้วแตกแล้วกรุ๊ปแตก
ค่อย
ด้วยดิครบครบจะไปไหนไม่ต้องไป
ๆดูเพื่อนชุบเพื่อนเลย
เล่นในบ้านเฮาเล่นในบ้านเฮาส้นกันไว้โคมกันไว้
ปล่อยปล่อยตัวอุ้มมาปล่อยปล่อยไปเลยตัวอุ้มชุบเลยชุบ
เลยชุบชุบชุบรถรถเนี่ยรถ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 
สวย
ไอ้บ้านไปดิ
เองไม่ไหวเองไม่ไหว
ช่วยช่วยทางวิเดี๋ยวผมช่วย ออกไป
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่ไหวไม่ไหว
ไปไหน
ไปไหนสองแล้วสองแล้ว
พ่อไม่ต้องหวน้องไม่ต้องถึงลุงเลยว่ะ
ไว้ดูเพื่อนไว้ดูเพื่อนไว้
จะหมดแล้วจะหมดแล้วปากปากดูหน่อยปากดูหน่อย
เอาเพื่อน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 
ปากดูไปปากดูไปเฮ้ย
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ขวาหน่อยปากไปขวาหน่อยปากไปขวาหน่อย
ชุบปิดตัวชุบ
แบ่งไปขวาด้วยแบ่งไปขวาด้วยปาก
คุยกันคุยกัน
ไปไหนครับ หนีอย่างเดียวเลยอ่ะ
นี่ตื่นมาจี้
ไหนปากดันหน้าไปเล่นหน่อย
แยกกัน
ไม่ติดมันจะตื่นได้ยังไง เดี๋ยวคนไม้ออก
เอาเอาไปที่รถแล้วนะ
ไม้ออกไม้ออก
เล่นเล่นเล่นไปเล่นไอ้เหี้ยดู
เอาไปที่รถใครว่างเอาศพไปที่รถเราเอาศพไปที่รถเราใครว่าง
เฮ้ยกูลืมกดจีไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยลืมกดจี
พี่เจ้าของรถปะเอารถขึ้นไปรับเพื่อนเลยเอาเพื่อนเอารถขึ้นไปรับเพื่อนเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่เป็นเจ้าของรถ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอเพื่อนพี่ไปก่อน
โอ้ย
หมอหมอมาหมอมาเฉยหมอมาดูดู
พี่ซันโดพี่โต๊ดเอาศพมาเอาศพมาอุ้มศพคนหนึ่งพี่อุ้มมาอุ้มมา ใครก็ได้อะ ไม่ไม่ไม่เออพี่ซันโต๊ดขึ้นขึ้นกับใครก่อนได้พี่ซันโต๊ด
อ่าพี่ซันโต๊ดไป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 
พี่ซันโต๊ดมาพี่ซันโต๊ดมาพี่ซันโต๊ดมา
ไปไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ทามิอยู่ไหนทามิ
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
ทิ้งศพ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 ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ทิ้งด้วยทิ้งด้วยทิ้งด้วยทิ้งให้หมดทิ้งให้หมด
พี่จุ๊กขึ้นรถพี่จุ๊กขึ้นรถพี่จุ๊กขึ้นรถ
ชุดแม่งขายสภาแต่เลย
พี่ไฮขึ้นรถพี่ไฮขึ้นรถพี่ไฮ
นี่นี่อยู่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงสควอตพี่สควอตพี่เลย
เอามา